สวัสดีครับผม วันนี้จะมานำเสนอความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับผมในการดาวน์โหลดคลิปในแอป TikTok นะครับผมโดยที่ไม่ต้องติดลายน้ำนะครับผมไปไปกันเลย สมมุติว่าผมเลือกคลิปนี้นะครับผม เลือกเสร็จแล้วเราก็กดเข้าไปที่แชร์นะครับ แล้วเราก็เลือกคัดลอกลิงก์ครับ เสร็จแล้วเราออกจากหน้าจอนะครับ มาที่แอปพลิเคชัน Chrome นะครับผม เสร็จแล้วกดเข้าไป พิมพ์คำว่า snaptik dot app นะครับผม s n a p t i k dot app นะครับผม แล้วกด enter ได้เลยนะครับ พอกด enter ปุ๊บ หน้าจอก็จะมาโผล่เป็นแบบนี้นะครับ ปุ๊บ ให้เราวางลิงก์ที่เราคัดลอกไว้ในช่องวางได้เลยนะครับ แล้วกดปุ่มสีเขียวครับผม พอกดปุ่มสีเขียวเสร็จแอปมันจะดาวน์โหลดนะครับ แต่ยังไม่เสร็จนะครับ เราต้องกดดาวน์โหลดข้างล่างอีกทีนึงนะครับผม กดบรรทัดแรกได้เลยนะครับ พอกดปุ๊บ การดาวน์โหลดเสร็จสิ้น จะอยู่ด้านล่างนะครับ เรา
เปิดดู
ดูได้เลยนะครับ เรียบร้อย เราได้คลิปมาแล้วโดยที่ไม่มีลายน้ำของ TikTok นะครับผม โอเค เราออกมาดูที่หน้าแกลเลอรี่ของเรานะครับผม ว่ามีไหม เลือกได้เลยนะครับผม ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค เรียบร้อย เราไม่มีลายน้ำของแอป TikTok แล้วนะครับ ใครชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ